เอ๊ะผมว่า
โอ้โห
ใช่
ก็สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มนายชายสดอายุ 27 เหมือนเดิมนะครับผม
โอ้ผมเพิ่งเคยเล่นกับยูทูบเบอร์นะเนี่ย อะไรพี่อะไร
อันนี้ก็มากับน้องๆนะครับผม
โอ้ลืมปรับตั้งแต่ไอ้เหี้ย
FC ทั้ง 5 คนนะครับผม
โอ้โห
เฮ้ย เล่นดีๆนะเว้ยไอ้น้อง นะครับผม
โอเคครับ
ดีครับ
กูแล้วไม่ต้องบอกจัด
โอเคครับ
อุ้ยกระตุกเนี่ยเปิดไมค์แล้วปิดมันกระตุกนี่แหละ
เอาเฮ้ยเลนกลางมันเอากันจังวะ
เลือดร้อนครับ
จะร้อนพี่ชายจะร้อน เอเมลี่เออ
ไม่ไหวเหรอ
เหี้ยโดนบอลไปกู
ไม่ไหวไม่ไหวเวลหนึ่งสู้เวลหนึ่งแอมมี่ไม่ได้นะ
ซีลูเมียนี่ซีหนาเกอะเลยอ่ะ
ใช่
เอาเนี่ยเออ
ไอ้ทีมแม่งหายหมดแล้ว
ไป
เหมือนมันจะแมวเวียนป่าผมอะ ไม่ก็
คุมอยู่คุมอยู่ครับคุมอยู่ครับคุมอยู่
บน ล่าง พี่ทำไงดีเน็ตผมกระตุกอะ
เฮ้ยระวังนะ
เฮ้รู้จักอิโรเมะหนาเวลาแล้ว
ลูกหยุดมา
เออ
มาดิ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาต่อแอมิลี่ดิ
โอ้โหผม
ไป
ขอ ก่อนเราจะนะเลือก
ใช่
แค่มาแล้ว
ไอเอาบันนี่อะ สวย ไงโอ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  สวยโอสวยต่อต่อโอโอต่อดิ
โอ้ แล้ว
สวยสวยพี่ชาย ต่อดิผมไม่ได้
โอ้ เฮ้ย
ถอยถอยพี่ถอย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 
เฮ้ย
โอ้ยมันจะตายโอ้สวย
เฮ้ยทำไมมันเอาจังวะ
สวยจ้า ว่าเฟต้าต่อ
มังกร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 
นะครับ
เฟต้าต่อเลยโอ้ไม่ได้
ได้ไหมกลางอ่ะ
ตัวเล็กหน่อยตัวเล็กหน่อยตัวเล็กตัวเล็กโอ้
มังกรใช่ไหม
เปิดมังกรรอนะเฮ้ย
ตัวเล็ก
เอาสวยนี่อย่างงี้
เปิดมังกรรอนะ
เออได้อยู่เว้ย
เออไม่ต้องกลัวพี่ชาย ไปพี่ตายหรอก พอเล่นอย่างเรื่อง
ไม่ได้แล้วถอยก่อนเลือดโลอ่ะ มันจะแหลมออกมานะ
เกินไปหรือเปล่า
เอาเลยเลยเลยพี่เอาเลยเอาเลย รอรอ รอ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 เลยพี่เอาเลย
มาแล้วพี่เข้านะ
ไหนอะ
เอาดิตันดิเออ
เลยพี่เอาเลยเลย อย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยอง
เรียบร้อยแล้ว ไป
นี่เอาต่อนี่ไง
เอ่
เฮ้ย
บนบนสองบนสองบนสอง
มีบัตรโลมปะเนี่ย
ได้ครับ
มีบัตเตอร์ไฟโลมนะพี่
เฮ้ยมัน
สะบัดให้แล้วสะบัดให้
กลาง นะกลางสาม
เออยืนนิ่งทำไม
ต่อด้วย
โอ้ย
ไปโยไปโยอ่านไปเนี่ย
เออ
อุ้ย
เวียดได้ป่ะเวียดได้ป่ะเวียดได้ป่ะแดงอ่ะแดง
เฮีย โอ้โห โอ้ใจแข็งไม่เป็นไรพี่
เอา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 ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
มามาดิ
ไปเองเอ้ยเอ้ยผมลาได้ผมลาได้ผมลาได้
ครับกลับแล้วกลับแล้ว
ผมลาได้ผมลาได้
ตามได้ถอยเลยตามได้ถอยเลยถอยเลย
อย่างเอาอะทีม
ไปไปไป
<laughs> แม่งทำอะไรแล้วมั้งเนี่ยผมเนี่ย นะครับผม
โอ้โหอะไรแม่งชอบบังแต่ตรงนี้
นะทีมตรงข้ามเนี่ยผมตายหนึ่งแค่คนเดียวนะ <laughs> เออ
หืมเมื่อกี้กะจะไหลแล้ว
เฮ้ยวันเดอร์
ไหมพี่เอาไหมเอาไหม
ตายเลยครับ ตายเลยครับ
เออ
เออยิงดิ
มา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 พี่เนี่ย พี่พาไปเวท
เอาเลยเอาเลยเลยเลย
ไปเจ็บว่ะ
อย่าไปหยอง
ไปหยองพี่อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
มาพี่รามอยู่อย่าไปหยอง เออ
ถอยพี่ถอย
เออเคคลิปเคคลิปไปเลยเคคลิปไปเลยเดี๋ยวไปตีกลางเอาก็ได้
เฮ้ย
ไปพี่ผมถอยแล้วนะ
โลมกูมันเอาเรื่องจังวะ
7 วิมีอันตินะใครโลบอกผมได้นะ
วิล่าโลมมันเอาเรื่องจังวะ
ได้นะได้นะได้นะเห็นลงไปอยู่ เออ เฮ้ยเอรันดอร์เอรันดอร์เอรันดอร์แบบนี้
ไปผมไปเติมละผมไปเติมละ
เราต่อปะล่ะ
เอาเอาเลยพี่เอาเลย
น่าจะได้กลาง
มาที่เข้าอยู่เนี่ย
เอาผมมีสแต็กอยู่ผมมีสแต็กอยู่
ได้อย่างนี้ได้
มาพี่ผมแล้วโอ้โห
กลางอยู่ครับ
ผมไม่ได้ อ๋อผมต้องการสแต็กเดียวพี่
นะ
ไอ้เคียนี่เล่นหลังป้อมเลยอะ
กลางกลางกลาง
กลางเลยพี่กลางกลางกลาง
ไป
เร็วไม่ได้ไม่ได้
ตีอยู่คนเดียวก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย
บนพี่บนบน
แรงยังวะ
กรพี่มังกรเลยมังกรเลยมังกรเลย ผมว่าเจอตี้แจกดาว
เอ
เอาเนี่ย
อ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหินหินหินไม่เอาหิน ไม่เอา
พอพอละพอละ
โลเกิน เอาวืด
มาพี่พร้อมละ
ยังอยู่
เอาปะล่ะเอมิลี่เพื่อน
เลยพี่เอาเลย เอาเลยเลย
อืม
เอ่อ
เอาเมียนเอาเมียนมันก่อน ป่ามาป่ามาป่ามา มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว ถอย
ถอยเลยถอยเลยถอย
ไปไป
สวย
มันฆ่าคนเดียวเลยวีล่าเนี่ย
ไปขามัน แล้วมัน
<laughs> มิล่าโลมนะครับผม
มา
โอ้โหเอากูขนาดนี้เอากูไปเถอะ
บนแตก
โอ้ขอเล่น เป็นไปเปล่าพี่ชาย
เฮ้ย พี่ขอโทษพี่ไม่ได้รัด
ผมไม่ได้ฟาร์มเลยพี่เอาไหม
พี่ตั้ง HP น้อยที่สุด
ได้น่ะ
เอากูเคลียร์กลางกันเหรอ
ที่เรามาขึ้น
พี่เคลียร์กลางกันเหรอ
ที่เรามาลำขึ้น
ฝากเคลียร์กลางด้วยผมมาเคลียร์บน
พี่หยอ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 
เอาเร็วเร็วเลยวันเดอร์เลือดโลแล้วพี่
สลับเลน เลนเลย
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวให้ฟอร์เรนไปบน
มาดักมันแล้วมันก็กลับมา
เฮ้ย
เร็วเร็ว
เคลียร์
ลูเมียตีป้อมเล่นๆก็ได้แล้วน่ะแต่ก็ได้
คือไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วอะตอนเนี้ย
ไม่ได้ปะ ดักใหม่ดิ
เอาเลยถ้าเอาเอมันดอได้เอมันไม่ยาก
ดักใหม่ดิ
เลย
อ้าวสวย
เฮียอะไรเฮ้ย
มันตายมันตาย
โอ้โดนผลัก เอาดิพี่เข้าแล้วเนี่ย
สวยผมไหลผมไหล
ไหว
เออพี่พี่เออ
สบาย
โหมันไม่ตาย
โอ้โหโดนสตันวิล่าก่อน
หลาช็อต
ใจเย็นใจเย็นมันป้อมสามเขาแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยไปกลางเนี่ยไปช่วยตีหน่อย
ป้อมสามแล้วไงน้องโหด
เย็นครับพี่ชายใจเย็นเย็น5-0แล้วพี่
นะครับ
ได้ผมได้ดีละ
บนไม่แตะด้วย
บัตมีบัฟฟ้า เฮ้ยบัฟไม่บัตไม่มีบัฟฟ้า
สลับเลยก็ได้นะ
มี
เคลียร์ไปเลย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  หลับทับไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันเดอร์เพื่อนไป ไป
โอ้โหเนี่ย
เอาเลยผมว่า
ช่วยเวลาช่วยเวลา
เกมนี้เล่นง่ายอ่ะพี่คือพี่โยนดาวเปล่า
เล่นง่ายดิ
เอาดาวมาโยนอะไรแบบนี้ เอาเลยพี่เอาเลยพี่อย่าไปกลัวพี่
อยู่กับพี่ก็เล่นง่ายดิ ปาโซ
เดี๋ยวผมคุมให้พี่พี่พวกพี่อ้าว
เอ้ยยอมแพ้เลยเหรอ
อ้าวยอมแพ้สิ
เฮ้ย
อ้าว นะผมคิดว่าโอ้เกือบได้สิละ
งงเลยอย่างนี้เจออย่างนี้งงเลย
อันนี้แรงควันปะครับเนี่ย
<laughs>
ควันก็
ก็โอเคครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าเนาะส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูนะครับผมบ๊ายบายไปละ
มันง่ายเกินไปเปล่า มันยอมอะไรง่าย
มันทำ
เอลรอ07อะน่าจะยอมแล้วล่ะ
เออป่ามันไม่เกิดป่า